สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วครับเตอร์ดินลำธารตามติดชีวิตวินมอเตอร์ไซค์ครับ มื้อนี้ก็เช่นเก่าเช่นเดิมครับมื้อนี้ครับรับงานมาสองงานครับ พี่น้องครับมื้อนี้ทางเตอร์ดินลำธารก็ได้รับงานมาสองงานก็คือ งานแรกก็ช่วงสองโมงนี่ก็คือมาซื้อเนื้อให้แม่ค้าอยู่ตลาดวัดหนึ่งนะครับตลาดวัดหนึ่งหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าตลาดวัดลานบุญนะครับวัดลานบุญครับแถวนี้ก็สิมีอยู่ สี่วัดครับวัดหนึ่งวัดสองวัดสามวัดสี่นะครับแต่ละวัดเนี่ยก็จะมีตลาดสดนะครับตลาดสดตลาดเช้านะครับก็เป็นย่านชุมชนครับวันนี้ก็ภารกิจ แรกของผมก็คือช่วงสองโมงนี้ก็คือมาซื้อเนื้อให้กับแม่ค้านะครับแม่ค้าก็คือแม่ไทยครับแม่อรไทยครับบ่แม่ไทยอรไทยนะครับแม่ไทยอรไทยนะครับ ก็คือมาซื้อเนื้อลาบให้เรานะครับสงสัยเราขายหมดแล้วล่ะครับเมื่อเช้าเนี่ยเราก็เลยซื้อเพิ่มครับ ตลาด ประกาศจากบ้านผมมาที่ตลาดวัดหนึ่งครับตลาดวัดลานบุญนะครับปั๊บมาครับไปซื้อเนื้อน้ำกันครับมื้อนี้ครับเพิ่นก็สั่งมาสองสามอย่างครับซื้อเนื้อสองโลครับ บักฮุ่งกับมะละกอนะครับกับผักครับ ไปครับเราไปซื้อของน้ำกันครับ ช่วงนี้ก็คนก็ใกล้สิไหว้แล้วครับตลาดผม ว่าช่วงนี้มันสายแล้วครับถ้าเป็นช่วงเช้าๆนี่ คนสิหลายนะครับ นี่เอาเนื้อลาบนะครับ เนื้อลาบสองโลเอารวมเครื่องในด้วยนะครับ ครับทุกอย่างรวมเครื่องในด้วยสองโลนะครับ
ตามไม่เหลือแค่นี้น้องได้ไหม
เอาได้ครับได้ครับ หลังจากที่สั่งเนื้อไปแล้วแล้วก็จะได้เข้าไปซื้อผักครับกับมะละกอมะละกอนะครับ ช่วงนี้ก็สายแล้วครับผู้คนเสียบ่ค่อยหลายปานใดนะครับ ก็สิมาหาซื้อมะละกอนะครับ เจอแล้วครับมะละกอ ผักสดๆนะครับนี่ครับ ปลามะละกอสองลูก นะครับ มะละกอต้นหอมผักชี ต้นหอมผักชีไปเรื่อย ไอ้ไอ้ที่ไปใส่ลาบไอ้ตัวไหนครับ ตัวนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ ชีไปเรื่อยสด นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ แล้วตลาดนี้ก็ เห็นเบื้องบรรยากาศนะครับพวกผักร้านขายผักนี่ก็หลายครับสดครับนะครับ นี่อาจจะสายแล้วครับผู้คนก็บ่ค่อยหลายปานใดครับ ถ้าเป็นช่วงเช้าๆนี่ครับคนจะเยอะแยะนะครับแต่เป็นช่วงหกโมงนะครับ ได้แล้วผักครับ ว่าช่วง ปกติถ้าซื้อพวกเครื่องจังซี่ก็ต้องซื้อตอนช่วงเช้านะครับช่วงเช้า ถ้าช่วงสายๆจังซี่ วินมอเตอร์ไซค์ก็บ่ค่อยอยากซื้อปานใดครับเพราะว่า ช่วงสายๆสิกำลัง แล่นดีครับกำลังแล่นรถดีครับแต่แม่ค้าใส่มาช่วงนี้ก็วินมอเตอร์ไซค์ส่วนมากนี่สิบ่ค่อยบ่ค่อยอยากอยากมาซื้อนะครับ <laughs> แต่เป็นช่วงว่างๆนี่วินมอเตอร์ไซค์ชอบครับแต่ก็ ต้องมาครับเพราะว่างานคือเงินเงินคืองานนะครับ ตลาดนี้ก็เยอะแยะมากมายครับของครับ มาแล้วครับ พวกเนื้อเศษนี่ก็มีครับเนื้อเศษเนื้อหยังนี่ก็หลายครับโอ้เนื้อแฝงเนื้อต้นเนื้อแต้มด้วยมันเนี่ย สามสิบกีบครับ หลังจากที่เสร็จงานนี่แล้วก็จะไป อีกงานหนึ่งก็คือไปที่ สำนักงานศุลกากรนะครับ เท่าไหร่ครับนี้
ห้าร้อยสี่สิบ
ห้าร้อยสี่สิบแล้วโอ้ เนื้อสดๆครับ ครับ ได้แล้วครับเนื้อสองโลครับ ครับ เนื้อยังเหลือนะครับถ้าใครสนใจก็มาอีกนะครับมาสั่งได้ครับสั่งได้
นี่นะ
ครับผม
พูดดังได้
ครับผมขอบคุณครับ ครับ
ตามตาม
ครับผม
แล้วลูกค้าไม่
ใช่ครับ หลังจากที่ นี่ครับ ได้เนื้อเรียบร้อยแล้วเราก็จะจะเดินทางกลับนะครับเนี่ยฮะ พอหลังจากที่เสร็จงานนี้แล้วก็ ผมก็เหลืออีกงานหนึ่งครับช่วงเช้านี่ครับงานหนึ่งก็คือไป ยื่นเรื่องอยู่ ศุลกากรนะครับยื่นเรื่องให้กับผู้รับเหมาคนนะครับ แต่ก็รู้แต่ว่าเอกสารนี่ครับเป็นอย่างครับ <laughs> ก็คือไปยื่นเอกสารให้อยู่ที่สำนักงานศุลกากรนะครับเกี่ยวกับ ภาษีหรือว่าแรงงานนี่แหละครับ อีกงานหนึ่งก็คือต้องรอคือซื้อของอยู่ตรงนี้แล้วก็รอให้ สำนักงานเปิดครับสำนักงานเปิดก็จะเปิดอยู่ประมาณสองโมงหรือสองโมงครึ่งนี่ครับอันนี้ใกล้จะได้ได้เวลาแล้วครับใกล้จะได้เวลาแล้วครับ สำหรับภารกิจสำหรับงานงานนี้ก็สมบูรณ์นะครับ นี่ครับก็จะได้เดินทางกลับนะครับ อันนี้ก็คือม้าคู่ใจครับม้าม้าคู่ใจครับ งานแรกก็เสร็จสิ้นลุล่วงไปด้วยดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบพบเจอกันคลิปหน้าครับกับเตอร์บุญลำธารตามติดชีวิตวินมอเตอร์ไซค์ครับว่าคลิปหน้าจะไปซื้อของอยู่ตลาดใดครับอยู่เมืองใดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ